อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบจบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ @tig24 อย่าลืม @tig24
อาร์เตต้าและชาวคณะอาร์เซนอล ความหวังครั้งใหม่ของแฟนๆอาร์เซนอล ย้อนกลับไปเมื่อช่วงต้นฤดูกาลที่แล้ว ในช่วงที่อาร์เซนอลกำลังจมอยู่ท้ายตาราง หากใครจะพูดถึงโปรเจกต์ระยะยาวของมิเกล อาร์เตต้าก็อาจถูกเย้ยหยันว่าขายฝันไร้สาระและไม่มีความเป็นไปได้ ตอนนี้ดูเหมือนว่าโปรเจกต์นั้นจะเริ่มเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาให้เห็นกันบ้างแล้ว ในช่วงพรีซีซั่นก่อนศึกพรีเมียร์ลีกจะเปิดฉากขึ้น อาร์เตต้าพาอาร์เซนอลลงเล่น 4 เกม และก็ชนะรวด ยิงได้ 14 เสียไป 4 แถมผลงานของผู้เล่นใหม่อย่างกาเบรียล เฆซุสก็แทบจะไม่ต้องใช้เวลาปรับตัวอะไร ส่วนวิลเลียม ซาลิบา กองหลังที่ดึงมาจากการยืมตัวก็พัฒนาตัวเอง จนสามารถลุ้นเบียดแย่งตำแหน่งตัวจริงในทีมอาร์เตต้าได้เหมือนกัน ขณะที่อเล็กซานเดอร์ ซินเซนโกก็ถือว่าตอบโจทย์แบ็กซ้ายตามสเปคที่อาร์เตต้าต้องการ เพราะแข้งรายนี้สามารถหุบไปเล่นตรงกลางได้ด้วย ซึ่งอาร์เตต้ากับซินเซนโกเองก็รู้มือกันดีอยู่แล้ว ตั้งแต่สมัยร่วมงานกันที่แมนซิตี้ ชัยชนะเหนือเชลซี 4-0 ที่แม้จะเป็นเพียงเกมอุ่นเครื่อง อย่างน้อยมันก็ช่วยเรื่องขวัญกำลังใจและความฮึกเหิมของเหล่าเดอะกันเนอร์ในช่วงก่อนเปิดซีซั่นใหม่ ใครจะไปคิดว่าจากสภาพทีมพิกลพิการ แถมยังจมอยู่โซนท้ายตารางเมื่อต้นฤดูกาลที่แล้ว จะกลับมาอยู่กับร่องกับรอย และเป็นทีมที่น่าจับตามอง และใช้เวลาจากจุดนั้นเพียงได้แค่ปีเดียว ผู้เล่นขาเข้าของอาร์เซนอลในซีซั่นนี้ถือว่าน่าสนใจมาก เพราะดีกรีผู้เล่นแต่ละคนนั้นพอจะฝากความหวังได้ แถมราคาก็ไม่ได้เวอร์วังเกินไป มาร์ควินยศ 3.5 ล้านยูโร เทอร์เนอร์ 6.4 ล้านยูโร เนลสัน วิเอล่า 35 ล้านยูโร กาเบรียล เคซุส 52 ล้านยูโร ซินเซนโก้ 35 ล้านยูโร ดีลที่เกิดขึ้นทั้งหมดต้องยกเครดิตให้กับเอดู ผู้อำนวยการฝ่ายเทคนิคของอาร์เซนอล ที่เข้ามาแท็กทีมอำนวยความสะดวก และให้คำปรึกษาเรื่องการซื้อขายให้กับอาร์เตต้า โดยเอดูเคยให้สัมภาษณ์ล่าสุดกับ Sky Sports เพื่อชี้แจงให้แฟนบอลเข้าใจว่า การซื้อขายของสโมสรคือการตัดสินใจร่วมกับทุกคน ไม่ใช่ตนคนเดียวหรือของมิเกล อาร์เตต้าคนเดียว ผมไม่มีวันเซ็นสัญญากับนักเตะที่มิเกลไม่ได้สบายใจด้วย ไม่มีทางเลย นั่นไม่ใช่สไตล์ของผม และแน่นอนว่านั่นไม่ใช่สไตล์ของอาร์เซนอล เราตัดสินใจที่จะทำงานร่วมกันแล้ว มันก็ต้องตัดสินใจร่วมกันด้วย มันไม่ใช่การเซ็นสัญญาของมิเกล ไม่ใช่การเซ็นสัญญาของเอดู มันคือการเซ็นสัญญาของอาร์เซนอล ซึ่งสำหรับผมแล้วเรื่องสำคัญที่สุดก็คือคนต้องเข้าใจ กับโปรแกรมอุ่นเครื่องนัดถัดไปของอาร์เซนอลจะลงเล่นในศึกเอมิเรตส์คัพพบกับเซบีย่าในวันที่ 30 กรกฎาคมนี้เวลา 18:30 น.ก่อนจะเปิดศึกพรีเมียร์ลีกด้วยการทำศึกลอนดอนไดร์บี้แมตช์โดยจะออกไปเยือนคริสตัลพาเลซในวันที่ 5 สิงหานี้เวลา 2 นาฬิกาตามเวลาในประเทศไทย เว็บไซต์ของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประกาศเซ็นสัญญากับลิซันโด มาร์ติเนสอย่างเป็นทางการ เป็นการเซ็นสัญญาระยะยาว 5 ปี ไปจนถึงเดือนมิถุนายน 2027 แถมมีเงื่อนไขขยายสัญญาอีก 1 ปี ไปสิ้นสุดในปี 2028 ด้วย ถือเป็นเกียรติที่ได้ร่วมสโมสรฟุตบอลที่ยิ่งใหญ่แห่งนี้ ผมทำงานอย่างหนักเพื่อให้มาถึงเวลานี้ และตอนนี้ผมก็อยู่ที่นี่แล้ว ผมจะผลักดันตัวเอง ให้ก้าวไปข้างหน้ายิ่งขึ้นอีก ผมโชคดีที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของทีมที่ประสบความสำเร็จในอาชีพของผม และนั่นคือสิ่งที่ผมต้องการต่อไปที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ผมจะต้องทำงานหนักเพื่อไปให้ถึงจุดนั้น แต่ผมเชื่อมั่นอย่างเต็มที่ว่าภายใต้ผู้จัดการทีมคนนี้ โค้ชและเพื่อนร่วมทีมของผมทุกคนเราสามารถทำได้ ทางนี้สกายสปอร์ตสื่ออังกฤษคาดการณ์การย้ายทีมครั้งนี้ว่าอยู่ที่ 57 ล้านปอนด์ โดยแมนยูจะจ่ายก้อนหลักให้กับอาแจ็กซ์ 48.5 ล้านปอนด์ และอีก 8.5 ล้านปอนด์ เป็นส่วนในเงื่อนไขที่ได้ตกลงกัน แคสเปอร์ ชไมเคิล นายทวารเลสเตอร์ซิตี้เตรียมบอกลาพรีเมียร์ลีกเพื่อไปลุยลีกเอิง หลังตกเป็นข่าวตกลงการย้ายไปร่วมงานกับนีซได้แล้ว ขณะที่สโมสรเตรียมล่าตัวแบเรโน่ในด่านอาร์เซนอลไปร่วมงานด้วย ในด่านวัย 35 มีสัญญากับเลสเตอร์จนถึงกลางปี 2025 กับสโมสรที่เขาย้ายไปร่วมทีมตั้งแต่ปี 2011 เป็นต้นมา กลายเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีก แชมป์เอฟเอคัพ และกลายเป็นกัปตันทีมของสโมสร อย่างไรก็ตาม เขาเลือกที่จะย้ายทีมในช่วงปลายอาชีพ เพื่อหาความท้าทายใหม่ในฤดูกาลที่เลสเตอร์จะไม่มีฟุตบอลยุโรปให้ลงเล่น ขณะที่ทีมตกเป็นข่าวมองหานายทวารคนใหม่ทันที โดยมีชื่อของแบเรโน่นายทวารทีมชาติเยอรมันของอาร์เซนอล ซึ่งเป็นหนึ่งในทางเลือกของพวกเขา ซึ่งเลโน่กำลังจะหมดสัญญากับอาร์เซนอลในกลางปีหน้าเช่นเดียวกัน รวมถึงชื่อของเคปา อาริซาบาลากาก็อยู่ในทางเลือกด้วย ทั้งนี้นิดในฤดูกาลที่ผ่านมาจบในอันดับ 5 ของลีกเอิง และพวกเขาเพิ่งจะเซ็นสัญญากับมาซินบูลกา นายทวารดาวรุ่งโปแลนด์เข้ามาร่วมงานด้วย หลังเคยย้ายมาด้วยสัญญายืมตัวในฤดูกาลที่แล้ว ขณะที่นีซปล่อยวอเตอร์เบนิเตสในด่านชาวอาร์เจนตินซึ่งเป็นมือหนึ่งของทีมในฤดูกาลที่แล้ว ไปร่วมงานกับ PSV เรียบร้อย สื่อเผยสาเหตุสำคัญ อาร์เซนอล ดึงเฉ่งที่จะเซ็นติลมองมาร่วมทีม มีรายงานว่าสาเหตุสำคัญที่อาร์เซนอลยังไม่ปิดดีลยูริติลมองกองกลางตัวเก่งจากเลสเตอร์ซิตี้ทีมคู่แข่งในศึกพรีเมียร์ลีกนั้น มาจากความกังวลเรื่องปัญหาสภาพร่างกายของนักเตะ กองกลางทีมชาติเบลเยียมถือเป็นนักเตะตัวหลักของเดอะฟ็อกในช่วงหลัง ทำให้เจ้าตัวตกเป็นเป้าหมายของสโมสรใหญ่ รวมไปถึงเดอะกันเนอร์ ขณะที่สัญญาของเขาเข้าสู่ช่วงปีสุดท้ายในฤดูกาลนี้ รายงานก่อนหน้านี้ระบุว่าอาร์เซนอล สามารถเจรจาตกลงเงื่อนไขส่วนตัวกับติลมองได้เป็นที่เรียบร้อย เหลือเพียงการยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการระหว่างสองสโมสร โดยทางเลสเตอร์เรียกค่าตัวประมาณ 30 ล้านปอนด์ แต่จนถึงตอนนี้ก็ยังไม่มีท่าทีว่าทีมดังจากลอนดอนจะดำเนินการแต่อย่างใด ล่าสุดเว็บไซต์ TalkSport ได้เปิดเผยถึงสาเหตุสำคัญที่ทำให้ทีมอาร์เซนอลยังไม่ยื่นข้อเสนอ โดยระบุว่าพวกเขามีความกังวลต่อสภาพร่างกายของนักเตะพอสมควร แม้เจ้าตัวจะเคยออกมายืนยันว่า พร้อมจะลงเล่นในการแข่งขันที่มีความเข้มข้นสูงอย่างพรีเมียร์ลีกก็ตาม เตลมองลงเล่นให้กับเลสเตอร์เมื่อฤดูกาลที่ผ่านมาทั้งหมด 37 นัด โดยเป็นการลงเล่นในพรีเมียร์ลีกอังกฤษไป 32 นัด ออกสตาร์ทเป็นตัวจริง 29 นัด ในขณะที่ลงสนามในยูโรปาลีกไป 5 นัด หากย้อนกลับไป 10 ปีก่อน ชื่อของแจ็ควิลเชียร์คือแข้งแห่งอนาคตที่ทีมชาติอังกฤษวาดหวังไว้ว่าจะเป็นพอลแกสคอยคนใหม่ แต่ใครจะไปคิดว่าอนาคตของดาวรุ่งคนนั้น จะเลือกยุติเส้นทางค้าแข้งในวัยเพียง 30 ปีเท่านั้นเอง แจ็ควิลเชียร์เข้ามาอยู่ในอะคาเดมี่ของอาร์เซนอลตั้งแต่อายุ 9 ขวบ โดยในวัยเด็กเขาเป็นสาวกของเวสต์แฮม โดยมีปาโล ดิคาริโอเป็นไอดอลคนโปรด ทันทีที่เข้ามาอยู่ในรั้วปืนใหญ่ เขากลายเป็นสตาร์ในทีมเยาวชน ที่คนทั้งสโมสรพูดถึงกันหนาหู เป็นสตาร์ดัง เป็นเพลย์เมคเกอร์ฝีเท้ายอดเยี่ยม เป็นกัปตันชุด U16 พาทีมขึ้นชั้นไปเล่นทีม U18 ตั้งแต่ตอนอายุ 15 ซึ่งนับว่าก้าวกระโดดเอามากๆ วิลเชียร์ในวัย 15 ปี เล่นทีมชุด U18 ด้วยผลงานระดับที่ทุกคนต้องตะลึง เขาลงสนาม 18 นัดซัดไป 13 ประตู รวมถึงทำแฮตทริกในเกมเจอวัตฟอร์ดได้อีกด้วย ก่อนจะถูกดันขึ้นไปเล่นในทีมสำรองตั้งแต่อายุ 16 และเป็นส่วนสำคัญในการพาทีมเด็กคว้าแชมป์ FA Youth Cup ในปี 2009 ซึ่งเขาแอสซิสต์ไปอีก 2 ยิงไปอีก 1 ในนัดชิงเจอกับลิเวอร์พูล จนได้รับรางวัล Man of the Match ในเลกแรก เป็นเหตุให้อาร์เซน เวนเกอร์เรียกขึ้นมาเล่นในทีมชุดใหญ่ทันที วิลเชียร์ไปเริ่มสนามในทีมชุดใหญ่ครั้งแรกด้วยการลงไปแทนโรบิน ฟานเพอร์ซี่ในวัย 16 ปี 256 วัน ซึ่งนั่นส่งผลให้เขากลายเป็นนักเตะอายุน้อยที่สุดในประวัติศาสตร์ของสโมสร แซงหน้าสถิติของเชส ฟาเบกาส ก่อนที่ฤดูกาล 2009-2010 จะถูกส่งไปเล่นให้กับโบตันวันเดอร์เลอร์ในเดือนมกราคม ซึ่งเป็นการไปอยู่กับโบตันครึ่งฤดูกาลนั้น วิลเชียร์พิสูจน์ตัวเองได้อย่างยอดเยี่ยม เขาเป็นหัวใจหลักของทีมลงสนาม 14 นัดจากทุกรายการ ยิงไป 1 ประตู 1 แอสซิสต์ และได้รับการบันทึกว่าเป็นนักเตะที่วิ่งมากที่สุดเป็นอันดับหนึ่งของทีมอีกด้วย หลังจากกลับมาจากโบตัน เขาก็กลายเป็นสมาชิกในทีมชุดใหญ่แบบเต็มตัว ลงสนามให้กับอาร์เซนอลไปถึง 79 นัดจากทุกรายการในฤดูกาล 2010-2011 แม้จะยิงได้ 2 ประตู แต่ฟอร์มการเล่นในสนาม ถือว่าโดดเด่นและสำคัญกับทีมเอามากๆ แต่น่าเสียดายคือแม้ฤดูกาลดังกล่าว จะเป็นฤดูกาลแจ้งเกิดของเขาก็จริง แต่ก็เป็นเพียงฤดูกาลเดียวที่เขาได้ลงสนามเกิน 40 นัด พอหลังจากนั้นเป็นต้นมาวิลเชียร์ก็เริ่มมีปัญหาที่นักฟุตบอลเก่งๆกลัวกันมากที่สุด